คำว่ากฐินเป็นชื่อของการทำพิธีสังฆกรรมชนิดหนึ่งในพระพุทธศาสนา ที่ใช้พระสงฆ์เป็นพยานในการทำห้ารูปเป็นอย่างน้อย คือสงฆ์สี่รูปเป็นองค์สงฆ์หรือพยาน และอีกหนึ่งรูปเป็นองค์ครองผ้ากฐิน นอกจากนี้คำว่ากฐินเป็นชื่อของไม้ชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ขึงเวลาเย็บ จีวร ภาษาไทยเรียกว่าไม้สะดึง ภาษาบาลีใช้คำว่ากฐิน ขณะเดียวกัน ภาษาไทยได้ยืมภาษาบาลีมาใช้ ก็เลยเรียกทับศัพท์ไปเลยว่ากฐิน เมื่อครั้งสมัยพุทธกาล มีเรื่องเล่าไว้ในคัมภีร์พระวินัยปิฎกกฐินขันธกะว่า ครั้งหนึ่ง ภิกษุชาวเมืองปาฐาประมาณสามสิบรูป ซึ่งถือธุดงควัตรอย่างยิ่งยวด มีความประสงค์จะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ซึ่งขณะนั้นประทับอยู่กรุงสาวัตถี แคว้นโกศล จึงพากันเดินทางมุ่งหน้าไปยังเมืองนั้น พอถึงเมืองสาเกต ซึ่งอยู่ห่างจากกรุงสาวัตถีประมาณหกโยชน์ ก็เป็นวันเข้าพรรษาพอดี เดินทางต่อไปไม่ได้ จำต้องจำพรรษาอยู่ที่เมืองสาเกตตามพระวินัย ขณะที่จำพรรษาอยู่ณเมืองสาเกตนั้น พระสงฆ์หมู่นี้เกิดความร้อนรนอยากเฝ้าพระพุทธเจ้าเป็นกำลัง ดังนั้นพอออกพรรษาปวารณาแล้วก็รีบออกเดินทาง แต่ระยะนั้นมีฝนตกมาก หนทางที่เดินชุ่มไปด้วยน้ำและโคลนตม ต้องบุกต้องลุยมาจนกระทั่งถึงกรุงสาวัตถี ได้เข้าเฝ้าพระพุทธองค์สมความประสงค์ ในขณะนั้นฤดูฝนยังไม่ทันจะล่วงสนิท ทำให้ภิกษุชาวเมืองปาฐาเหล่านั้นมีจีวรเปียกชุ่มและเปื้อนด้วยโคลนตม พอไปถึงเขตเชตวันมหาวิหาร ได้เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้า พระองค์ทรงเห็นใจในความยากลำบากของภิกษุเหล่านั้น จึงอนุญาตให้หาผ้ากฐิน